จริงอุตส่าห์เป็นสูตรเขานะ <laughs> เจอไปขึ้นนะดิ
เมื่อกี้ก็ขึ้นดีอยู่
<laughs> ขึ้นดีเลย ถ้าเกิดชนะตานี้เขาก็ชนะ <laughs> เล่น
ไม่ตลกจบ
draw เขาลืมใส่การ์ด ทำไร อะไร เขารับแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอากาศใจเย็น นั่นน่ะ มันโหดจริงๆไงเร็วนะ จบเทิร์น
ก่อนจบ
โอ้โห
รอ ฟิวชั่น
ใส่พื้นอีก เกินไปละมึงเอง
ทำลายการ์ด2ใบ
นั่นนะ ขอบใจได้จั่วเว้ยดีใจ <laughs> ได้จั่วเอื้อ
โจมตี กลับมาเด็ก
ชุมกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ผิด เกม
อีแก่ จบยังไง
จบ
ยอด 2-1นะ จบเถินหนึ่ง ผิดใบ มันเสียสอง
ตาเขานะรอ
เห็นเลย ตะกะอย่าเห็นเลยขอร้อง คิดจะทำอะไร
ฟิวชั่น ทำลาย ออกจากเกมด้วย โจมตี กลับมาเด็ก อืม ไม่มี
อะไรแล้วไก่อะ
ขึ้นหนึ่งจบเทิร์น
โอ้โหมันเกินไปได้เด็กคนนี้ ไอตัวนั้นมันแอคแท็กเท่าไหร่วะ เกินไปแล้วฮักอะผมว่า ความคิดเขา เท่านี้
เดี๋ยว ทำไมมันเหลือ5,200วะ24,000โดนไปสองครั้งเมื่อกี้ เฮ้ย โดนไปสองครั้งมันน่าจะเหลือ3,200
ทำไมอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องฮือแล้ว
จบยัง
เอฟเฟกต์ จบ turn
รอ มันเป็นเป้าหมาย
มองหน้าอีก
ออกจากเกม
เกินไปอะ
1,600เอาเข้าเด็กอุ้ยผิด เฮ้ยขอละ
อ่า เล่นดีๆเล่นดีๆเข้าใจละ
จบเทิร์น
โจ บัตรสีบัตรเหลืองเลย จบ โชคยังดีนะที่ได้ monster
2,100 1,200
ออกจากเกม
กลับมาเด็ก
ตาเนี้ยตัดสินละ
จบ
โย ตี ตายคู่ออกจากเกม จบ turn
รอ 1,200โอ้
การ์ดกับดัก ไม่ฟังเลย